Conquest โปรเจกต์ฝันร้ายของอดีตผู้กำกับ สี่สิบเจ็ด Ronin เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงขั้นติดคุกติดตาราง หาความจริงได้ในเรื่องเบื้องหลัง Stories Behind the Scene ในตอนนี้ครับ Viewfinder Podcast
แถวเนี้ยแม่ง ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเบื้องหลัง Stories Behind the Scene นะครับ รายการที่เราจะหยิบเอาเรื่องเบื้องหลังต่างๆนะครับ เอามาเล่าให้กันฟังนะ เอามาขยายความแล้วก็ทำความเข้าใจกัน เพื่อที่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเราครับ ไม่ว่าในแง่มุมไหนก็ตามนะครับ และสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาว่าถึงเรื่องราวของคดีความที่เกิดขึ้นในโลกภาพยนตร์ครับ เมื่อมีข่าวว่าผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง สี่สิบเจ็ด Ronin แกชื่อว่าคาร์รินช์ จู่ๆก็โดนจับติดคุกซะอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นกับผู้กำกับคนนี้เรามาดูในเรื่องเบื้องหลังในคลิปนี้ครับ ผู้กำกับ สี่สิบเจ็ด Ronin นะครับ อย่างคาร์รินช์เนี่ย แกโดนตัดสินว่าผิดจริงครับ กรณีที่เอาทุนในการสร้างซีรีส์ที่แกตั้งขึ้นมาเนี่ย ซีรีส์ชื่อว่า Conquest ลงทุนให้กับ Netflix นะครับ Netflix ให้ตังค์แกมาทำซีรีส์ Conquest แต่แกดันเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปใช้ในการส่วนตัวครับ เอาไปซื้อของแพง เอาไปเล่นหุ้น เอาไปเทรดคริปโต ซีรีส์ถ่ายทำไปได้น้อยมากๆครับแล้วก็ไม่ได้ออกอากาศเลยแม้แต่ตอนเดียว เรื่องราวของมันเป็นอย่างไรแล้วอะไรที่ทำให้คาร์รินส์เดินทางมาถึงจุดนี้ได้ เราไปว่ากันดีกว่านะ เมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ ย้อนหลังกลับไปเนี่ย เราคนดูหนังเพิ่งจะได้รู้จักกับผู้กำกับที่มีชื่อว่าคาร์รินส์จากภาพยนตร์เรื่อง สี่สิบเจ็ด Ronin ครับ สี่สิบเจ็ด Ronin เนี่ยเป็นงานในการกำกับภาพยนตร์ขนาดใหญ่ของแกเป็นเรื่องแรกนะครับ โดยตัวแกเองเนี่ยมีชื่อเสียงในฐานะผู้กำกับโฆษณา แล้วก็มีสไตล์ภาพที่ค่อนข้างจะจัดจ้านครับ Universal อยากจะสร้างหนังฟอร์มใหญ่ขึ้นมาเป็นแนวแฟนตาซีซามูไรครับ ดัดแปลงมาจากตำนาน สี่สิบเจ็ด Ronin ซึ่งมีความแฟนตาซีแล้วก็ดูอลังการน่าสนใจมี visual effect เยอะๆอะไรแบบนั้นครับ วางงบประมาณเอาไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วเขาก็ได้คีอานูรีฟมาเป็นนักแสดงนำแล้วก็ได้นักแสดงญี่ปุ่น มากหน้าหลายตาชื่อดังระดับแถวหน้าเต็มไปหมดเลยครับ ตัว production ของ สี่สิบเจ็ด Ronin เนี่ย ถ้าใครตามข่าวในยุคนั้นจะทราบดีว่าปัญหาเยอะครับ ถ่ายทำก็ยาว ถ่ายซ่อมก็เยอะ หลายรอบด้วย พอหนังออกมาโดนด่า รายได้ก็น้อย กลายเป็นหนึ่งในกรณีคลาสสิกครับ ที่ผู้กำกับหน้าใหม่เนี่ยดึงถูกดึงมาคุมงบที่มันเยอะเกินไป บางครั้งก็เอาไม่อยู่ครับ หลายคนมองว่าตำนาน สี่สิบเจ็ด Ronin เนี่ยเป็นเหมือนกับฝันร้ายของคาร์รินช์แต่กลับกลายเป็นว่าฝันร้ายครั้งใหม่คราวนี้ ร้ายซะยิ่งกว่า สี่สิบเจ็ด Ronin ครับ มาดูพื้นเพของคาร์รินช์กันบ้างครับ คาร์รินช์เนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงในแวดวงนะครับ ช่วงประมาณปี สองพันสิบ ครับ แกกำกับหนังโฆษณาให้กับบริษัท Ridley Scott Associate ของ Ridley Scott นั่นแหละ โดยปี สองพันสิบ เนี่ยคาร์ล รินช์มีผลงานที่โดดเด่นมากๆ เป็นหนังสั้น sci fiction ที่ชื่อว่า The Gift ครับ ได้รางวัลเยอะ แล้วก็ได้รับคำชื่นชมมหาศาลครับ ได้รางวัลจาก Cannes Lion ด้วย ความสำเร็จของ The Gift เนี่ยทำให้คาร์ล รินช์ถูกวางตัวเอาไว้ให้กำกับภาพยนตร์เอเลี่ยนฉบับ prequel ครับ ที่ริดลีย์สกอตตั้งหน้าตั้งตากะจะเป็นโปรดิวเซอร์ หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนโปรเจกต์ครับว่าริดลีย์สกอตอยากจะให้คาร์ล รินช์ไปกำกับหนังเรื่อง Logan's Run ที่เป็นรีเมคของแกเองครับ จนกระทั่งยังไม่ได้กำกับงานให้ริดลีย์สกอตเลยครับ Universal ก็มาจ้างคาร์ล รินช์ให้มากำกับ forty-seven Ronin แล้วก็อย่างที่บอกครับ เนื่องจากแกมือใหม่มาก แกก็เลยเกิดปัญหาในการถ่ายทำแล้วก็กลายเป็นว่างานเนี่ยเขาว่ากันว่านะครับ งานจบได้ด้วยประธานสตูดิโอของ Universal เธอชื่อว่าดอนน่าแลงลี่เนี่ย เธอต้องกระโดดลงมาคุมตัดเองนะครับ ถึงจะจบ forty-seven Ronin แล้วก็พร้อมจะออกมาฉายในโรงได้ครับ หลังจากจบ forty-seven Ronin ไปชีวิตของคาร์ล รินช์เป็นยังไง แกได้เจอกับภรรยาครับ ภรรยาแกก็คือคนนี้ ชื่อว่ากราเบรียลาโรเซ่ คาร์ล รินช์กับกาเบรียลาโรเซ่เนี่ยเขามีโปรเจกต์หนังในฝันร่วมกันครับ เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าเป็น Passion Project แนวคิดของโปรเจกต์ในฝันของคาร์ล รินช์กับกาเบรียลาโรเซ่เนี่ย ตอนแรกตั้งชื่อเอาไว้ว่า White Horse White Horse เนี่ย แรกเริ่มเดิมทีโปรเจกต์หนังเรื่อง White Horse ของคาร์ล รินช์นะครับ ถูกวางเอาไว้โดย production บริษัท production ที่ชื่อว่า thirty West เข้ามาลงทุนในช่วงระยะเวลาแรก แต่ว่าคาร์ล รินช์กับกาเบรียลาโรเซ่เนี่ยทำได้แค่หนังตัวอย่างครับ เงินทุนก็เริ่มหมด แกก็เลยยกหูหาคีอานูรีฟที่เคยร่วมงานกันกับ forty-seven Ronin ดึงเข้ามาเป็น co-producer ร่วมสนับสนุนเงินทุน แล้วก็ช่วยผลักดันให้โปรเจกต์เดินหน้าต่อได้ ทีมงานสร้างออกมาเป็นตอนสั้นประมาณ หก นาทีครับ ความยาวต่อตอนประมาณตอนละ สี่ถึงสิบ นาที ไม่ได้ทำออกมาเพื่อออกอากาศหรือว่าเผยแพร่นะ แต่ทำออกมาเพื่อใช้ในการ pitching ขอทุนในการสร้างนะครับ แกก็เอาไป pitch นะครับในช่วงเวลาที่ธุรกิจสตรีมมิ่งกำลังเริ่มงอกงาม ก็คือช่วงปี สองพันสิบห้า จนถึงประมาณปี สองพันสิบเก้า เราจะเห็นว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยก็คือประมาณประมาณ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆ พยายามใช้เม็ดเงินมหาศาลครับในการลงทุนทั้งผลิตซีรีส์ผลิตภาพยนตร์ แล้วก็ซื้อคอนเทนต์มาจากผู้ผลิตที่มีคุณภาพ ดังนั้น สอง เจ้าครับที่เข้ามา pitch เพื่อจะเอาโปรเจกต์ White Horse ของ Carl Rinsch ก็คือ Amazon Prime Video ของ Amazon แล้วก็ Netflix ซึ่งก็เป็นแถวหน้าในช่วงเวลานั้นนะ ผลก็คือตอนนั้นเนี่ย Netflix ชนะการ pitching ในวันนั้นครับ ด้วยการตกลงเงินลงทุนประมาณ หกสิบเอ็ดจุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเขาตกลงกับคาร์ล รินช์ว่าเราจะแบ่งเงินลงทุนจ่ายให้คุณเป็นก้อนๆ เสร็จก้อนแรกคุณก็เอามางานมาส่ง เอามาดูการปรับแก้ออกฉาย แล้วก็เอาก้อนต่อไปไปทำต่อแบบนี้นะ มันจะได้เกิดซีรีส์ที่น่าสนใจ Netflix ขออย่างเดียวครับ แกรู้สึกว่าทาง Netflix รู้สึกว่าชื่อ White Horse เนี่ยมันไม่ค่อยขาย มันฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ ฟังแล้วไม่ค่อยเป็น sci fiction สักเท่าไหร่ เขาขอเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์เป็น Conquest ซึ่งคาร์ลรินช์ก็ไม่ได้ติดอะไรครับ ก็มีการเปลี่ยนชื่อโปรเจกต์ White Horse ให้กลายเป็นโปรเจกต์ Conquest วางเอาไว้มีความยาวทั้งหมด สิบสอง ตอน เป็นไซไฟมหากาพย์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต เขาเรียกว่าเป็น Organic Intelligence ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือน เอ ไอ นะครับ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอยู่บนต่างดาวอะไรแบบนั้น เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นมาคล้ายๆกับมนุษย์ เนื้อหาเนี่ยจะพูดถึงเรื่องความพวกเขาแยกตัวออกจากสังคมของตัวเอง เหมือนดูนอะไรอย่างนั้นนะครับนึกออกไหมเป็นมหากาพย์ไซไฟต่างดาวน่ะปมเรื่องก็จะมีทั้งเรื่องความขัดแย้งเรื่องการเมืองการทรยศระหว่างสายพันธุ์อะไรแบบนี้ครับ เหมือนดูนอวตารอะไรแถวๆนั้นน่ะคาร์ลรินช์วางเอาไว้นะว่า Conquest เขาจะเอาประมาณนั้น โดยยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าไอ้โปรเจกต์ Conquest ที่คาร์ลรินช์จะทำให้กับ Netflix เนี่ยทุน หกร้อยสิบสอง ล้านเนี่ยเขาจะทำไปโดยมีใครเป็นนักแสดงนำว่ากันว่าถ่ายทำไปบ้างแล้วนะ เพราะมันมีภาพเบื้องหลังออกมา เป็นภาพที่มีนักแสดงชุดดำสองคน ยืนอยู่กับ green screen ขนาดใหญ่ ซึ่งก็ไม่ได้มีการยืนยันนะครับว่า สองคนนั้นใครแล้วนั่นมันฉากอะไรหรือเขาเล่าเรื่องอะไรอยู่ มันหลุดออกมาเป็นภาพนี้ครับ แสดงว่ามีการถ่ายทำอยู่บ้าง คนก็งงๆครับว่าคือมันโปรเจกต์มัน pitch กันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้านะแล้วมันก็ไม่ออกมาสักทีครับ จนกระทั่งวันหนึ่งสื่อใหญ่ของอเมริกา The New York Times นำโดยนักข่าวสาย Investigative นักข่าวสายสืบสวน แกชื่อว่าจอห์นแครีรูมิสเตอร์จอห์นแครีรูจาก The New York Times เนี่ยออกมาเปิดเผยว่าฮอลลีวูดมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่ปัญหาเยอะมาก แล้วก็กำลังจะกลายเป็นเรื่องฟ้องร้องคุณดูนะในอนาคต คล้ายๆโหนกระแสอย่างนั้นแหละครับ คุณดูนะ มีโปรเจกต์ชื่อว่าโปรเจกต์ C กำกับโดยผู้กำกับที่ชื่อว่า ซี อาร์ แล้วก็ไปได้เงินมาจากสตรีมมิ่งตัว N ทำนองนี้เขาว่ากันมาทำนองนี้ รอดูว่ามันจะมีปัญหายังไง ปัญหานี้น่าจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ แล้วอาจจะมีใครติดคุกติดตาราง ตามข่าวที่เขารายงานออกมาจริงๆตัวย่อไม่ใช่เหรอฮะ New York Times เขาไม่ได้ทำแบบนั้น เขาไม่ใช่ซอเจ็ดเขาไม่ใช่สื่อบ้านเรา กระบวนการ The New York Times คือมีหลักฐาน แล้วเขาก็ว่ากันโต้งๆเลยครับคาร์ลรินช์ผู้กำกับ สี่สิบเจ็ด Ronin เอาเงิน Netflix มาเยอะมาก แล้วโปรเจกต์ไม่เกิด มันเกิดอะไรขึ้น จอห์นแครีรูในฐานะนักข่าวสายสืบสวนนะครับ ก็ลงไปสืบสวนว่ามันเกิดอะไรกับโปรเจกต์ Conquest ของคาร์ลรินช์ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเจอจากแหล่งข่าว โดยเฉพาะแหล่งข่าวบุคคลเนี่ย มีการรายงานใกล้เคียงกันว่า พฤติกรรมของคุณผู้กำกับคาร์ลรินช์ในกองถ่ายภาพยนตร์ Conquest หรือว่าซีรีส์ Conquest เนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ สภาพทางอารมณ์แกไม่เสถียรแล้วตัวแกก็ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า unpredictable คาดเดาอะไรไม่ได้ บึดนึงจะโกรธใครขึ้นมาก็ด่าทีมงานแบบเสียหายหาย เขาใช้ทีมงานจากอเมริกาใต้เยอะครับ เป็นทีมงานจากบราซิล ว่ากันว่าถึงขั้นที่สหภาพแรงงานในบราซิลเนี่ย สหภาพแรงงานในภาพอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่บราซิลเนี่ย มีการร้องเรียนครับ เพราะว่าคาร์ล รินช์ด่าทีมงานด้วยการใช้อารมณ์รุนแรง แล้วก็มีการใช้คำหยาบหยาบคายคายเสียเสียหายกับทีมงานในกองถ่าย มีล่ำลือกระทั่งว่าคาร์ล รินช์เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดในกลุ่มแอมเฟตามีนครับ เรื่องนี้ไปไกลมาก ไกลกว่านั้นอีกครับ เพราะว่าหลังจากเริ่มมีข่าวว่าคาร์ล รินช์พฤติกรรมเอาแน่เอานอนไม่ได้ในกองถ่าย ก็เริ่มมีประเด็นนี้เกิดขึ้นตามมาครับ กาเบรียลาโรเซ่ภรรยาของคาร์ล รินช์ว่ากันว่าเธอมีการยกหูโทรศัพท์ปรึกษานักปัญหาไอที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิตครับ แล้วก็มีการไปเจรจากับผัวเธอคาร์ล รินช์เนี่ยว่าพี่พี่คุยกับนักจิตหน่อยไหม พี่คุยกับจิตแพทย์หน่อยไหม เข้ารับการบำบัดจิตหน่อยไหมเผื่ออะไรต่อมีอะไรมันจะดีขึ้น ว่ากันว่าณช่วงเวลาที่คุณกาเบรียลาโรเซ่พยายามจะเกลี้ยกล่อมคาร์ล รินช์ให้ไปปรึกษากับนักจิตแพทย์เนี่ยสถานการณ์บางอย่างก็เลวร้ายลงครับ สถานการณ์ในกองถ่ายก็ทวีความรุนแรงเพราะตัวแกเองก็ไม่ยอมรับว่าตัวแกเองมีปัญหา จึงไม่ได้ไปปรึกษาจิตแพทย์ สุดท้ายเนี่ยทางคุณกาเบรียลาโรเซ่รวมทั้งครอบครัวของคาร์ล รินช์แล้วก็ครอบครัวของฝั่งคุณกาเบรียลาโรเซ่เองเนี่ยก็พยายามพยายามอย่างถึงที่สุดครับ จนมีการจัดเขาเรียกว่า intervention intervention ก็คือรวมคนที่แบบสนิทสนิทมากๆอ่ะเข้ามาหว่านล้อมให้คาร์ล รินช์เนี่ยไปบำบัดใน intervention เนี่ยมีทั้ง กาเบรียลาโรเซ่นะฮะภรรยาของแก มีพี่ชายของคาร์ล รินช์มีภรรยาพี่ชาย แล้วก็มีทีมงานบางส่วนที่ใกล้ชิดกัน เข้ามาจะใช้คำว่าเข้ามากดดันเพื่อให้คาร์ล รินช์ไปกับไปบำบัดก็ว่าได้ครับ สุดท้ายไม่มีคำตอบนะครับว่าคาร์ล รินช์เข้ารับการบำบัดอย่างที่ทุกคนอยากจะให้เข้ารับการบำบัดหรือไม่ เรื่องที่คิดว่าเลวร้ายเนี่ยคือพฤติกรรมของคาร์ล รินช์ในการถ่ายงานที่เป็น toxic กับทีมงานมากๆเนี่ยเลวร้ายลงไปอีกระดับครับ ทันทีที่คาร์ล รินช์ไม่ได้อยู่ในสายตาของคุณกาเบรียลาโรเซ่ภรรยาเนี่ยแกก็มีการติดต่อกลับไปที่ Netflix ครับ ถามว่าแกติดต่อกลับไปที่ Netflix ทำไม แกต่อติดต่อกลับไปว่า Netflix ครับ ผมคาร์ล รินช์นะครับ ผู้กำกับ Conquest คุณโอนเงินมาให้ผมสักทีสิ Netflix ก็งงเฮ้ยมึงให้กูโอนเงินอะไรมา ก็เราสัญญากันเป็นก้อนๆไง งานน้ายังไม่ส่งมาสักชิ้นเลย แล้วจะมาโอนเงินก้อนที่สองได้ยังไง Netflix ก็ตอบไปประมาณนั้นครับแต่คาร์ล รินช์เองก็พยายามจะขอเงินเพิ่ม ถ้าคุณไม่เพิ่มทุนให้ผมในการถ่ายไอ้ Conquest นะ Conquest เซตแรกก็จะยังไม่สามารถปิดกล้องได้ มันมีปัญหาบางอย่างแล้วมันขาดแค่ทุนอย่างเดียว Netflix เป็นผู้ลงทุนคุณต้องจ่ายเงินมาสิ ก็มีการคุยกันคุยกันไปคุยกันมาครับ ผลคือ Netflix ก็ Netflix อยู่ในช่วงที่พยายามจะปั้นคอนเทนต์นะครับ Netflix ก็เลยโอนเงินไปให้กับบริษัทของคาร์ล รินช์เพิ่ม สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ไม่น้อยนะครับ สิบเอ็ด ล้าน สามร้อย สี่ร้อย ล้านบ้านเรานะครับ ผลคือเขาว่ากันว่าเงินก้อนหลังที่ Netflix โอนไปให้คาร์ล รินช์เพื่อที่จะเอาไปทำ production หนังเรื่อง Conquest ต่อเนี่ย มันไม่ไปถึงกองถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Conquest เลยครับคาร์ล รินช์ได้ สิบเอ็ด ล้านจาก Netflix มา แล้วก็โอน สิบเอ็ด ล้านเนี่ยไปที่บัญชีโบรกเกอร์ส่วนตัว แล้วก็เอาเงิน สิบเอ็ด ล้านเนี่ยไปเล่นหุ้น เขานินทากันว่าในเนื้อข่าวของนิวยอร์กไทม์นะครับเขาบอกว่าคาร์ลินช์เอา สิบเอ็ด ล้านนั้นไป แล้วขาดทุนทันทีประมาณ หก ล้านภายในไม่กี่สัปดาห์ครับ หลังจากนั้นก็เริ่มมีเหตุการณ์ประหลาดมากยิ่งขึ้นครับ เมื่อผู้บริหาร Netflix ได้รับอีเมลจากคารินช์เขาก็เรียกกันมาดูเนาะเอ้ยอยู่ดูไอ้คารินช์ส่งอีเมลอะไรมาวะ อีเมลจั่วหัวว่าผมมีหลักฐานเรื่องโคโรนาไวรัสครับ มันเป็นเชื้อโรคที่มาจากต่างดาว คนก็ไอ้พี่นี่เริ่มแปลกๆแล้วเว้ย แกเริ่มมีทฤษฎีสมคบคิดอะไรประหลาดประหลาดครับ คุยกับคนรอบข้างแล้วก็ส่งอีเมลหาคนนู้นทีคนนี้ที จนกระทั่งกาเบรียลาโรเซ่ภรรยาของคารินที่พยายามจะช่วยสามีเธออยู่ตลอดนะ แล้วก็เป็นหนึ่งในขาของคนที่จะทำโปรเจกต์ไอ้ White Horse ที่กลายเป็น Conquest เนี่ย มันเป็น Passion Project ของคารินกับกาเบรียลาโรเซ่ร่วมกัน สุดท้ายคุณกาเบรียลาโรเซ่ไม่ไหวครับ หัวเธอแปลกๆ แล้วก็สร้างปัญหาจนเอาไม่อยู่ กาเบรียลาโรเซ่จึงมีการยื่นฟ้องหย่ากับคารินครับ และตอนนั้นกาเบรียลาโรเซ่บอกกับศาลว่าข้าแต่ศาลที่เคารพในฐานะภรรยา ดิฉันไปกับเขาต่อไม่ไหวแล้วค่ะ การหย่าร้างณวันนั้นชีวิตครอบครัวของคารินกับกาเบรียลาโรเซ่ถึงจุดจบเขาเรียกว่าถึงทางตัน บทสรุปเรียบร้อยก็หย่าขาดจากกัน มันมาประจวบเหมาะกับทุกคนก็ตกผลึกนะครับว่าเงินโอนไปแม่งไม่มีงานเงินอะไรกลับมาส่งเลยอะงานก็ไม่มีกระทั่งเปิดกองถ่ายหนังเนี่ยไอ้ที่ค้างไว้อะโอนไปให้ สิบเอ็ด ล้านไอ้คารินก็ไม่เปิดกองถ่ายไม่ทำอะไรต่อเลย แล้วเขาก็ลือกันว่ามันเอาเงินไปใช้เล่นหุ้นหมดแล้วเนี่ย Netflix ก็เลยตัดสินใจ ถ้าอย่างนั้นออกเอกสารชี้แจงอย่างเป็นทางการ ตัดงบดีกว่า ตัดงบไอ Conquest ก่อน ตัดซะก่อนที่มันจะเลือดไหลไม่หยุด โปรเจกต์ Conquest ของคารินก็เลยแท้งกลางอากาศครับ เพราะว่า Netflix ตัดงบ กลายเป็นว่า Netflix ไปรื้อดูสิ่งที่เคยถ่ายทำมา ไม่พบว่ามีตอนที่ถ่ายทำสำเร็จแล้วเลยแม้แต่ตอนเดียวครับ ทางผู้บริหารของ Netflix ก็มีการติดต่อกลับไปที่คารินว่านี่มันคืออะไร อธิบายด้วย you เอาเงินไปสองก้อนแล้ว ก้อนแรกตอนเปิดโปรเจกต์แล้วเอาไปอีก สิบเอ็ด ล้านทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หนังก็ไม่ได้ทำงานที่เสร็จแล้วสักนิดหนึ่งก็ไม่มี เกิดอะไรขึ้น คารินติดต่อกลับมาที่ผู้บริหาร Netflix นะครับ พร้อมกับจั่วหัวอีเมลว่า I am of sound mind and body เป็นภาษาไทยแปลประมาณว่า ผมมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทั้งกายและจิตใจและร่างกาย มันจะเอาอะไรเนี่ย ทาง Netflix ก็ไม่เข้าใจครับว่าคารินกำลังทำอะไรอยู่ สุดท้ายท้ายสุดเนี่ย Conquest ล้มเหลวนะครับ แล้วก็มีการไปเปิดกันว่าคารินเอาเงินไปทำอะไร เงิน Netflix ก้อนแรกเปิดกองถ่ายไปได้นิดหน่อย แล้วก็ไปด่าไปมีปัญหากับกองถ่าย แล้วก็หยุดถ่ายไป ยังมาเอาไปอีก สิบเอ็ด ล้านอีกที่เขาว่าเอาไว้ว่ากันว่าแกเอาไปเล่นหุ้น พอเข้าไปแคะดูดีๆเนี่ยเส้นทางการเงินกับการใช้เงินที่ Netflix ให้ไปเพื่อเอาไปทำหนังเนี่ยปรากฏว่าคารินเอาไปทำอะไรรู้ไหมครับแกเอาเงินจาก Netflix ที่ควรจะเอาไปถ่ายหนังส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปลงทุนใน คริปโตเคอเรนซีครับ เป็นคริปโตที่ชื่อว่า Dogecoin แกเอา Dogecoin ไปลงทุนช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ หลังจากนั้นประมาณไม่ถึงปีครับ แกก็เอา Dogecoin ที่อยู่ในมือเนี่ย ไปขายออกไปทั้งหมด กำไรนะกำไรกำไรได้มา ยี่สิบสาม ล้าน ก็เอ้ยเหมือนไม่แย่เว้ย เอาไปต่อยอดเผื่อได้เงินมาทำหนังต่อ แต่ปรากฏว่าเงินที่แกเอา Dogecoin ไปขายเนี่ย แล้วกลายเป็นเงินสดกลับมา ยี่สิบสาม ล้านเนี่ย ไม่กลับไปที่การถ่ายหนังเลยแม้แต่แดงเดียวครับ แล้วมันไปที่ไหน แหล่งข่าวเขารายงานว่าเงินที่คาร์รินช์ได้กำไรจากเอาเงินของ Netflix ไปลงทุนในคริปโตแล้วได้มา ยี่สิบสาม ล้านเนี่ย แกเอาไปซื้อรถ Rolls Royce ห้า คันครับ ซื้อ Ferrari หนึ่ง คัน ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านหรูหราราคาแพง พอ Netflix เห็นว่าเป็นแบบนั้น ไอ้ห่าไม่ได้สิ เฮ้ยมันผิดมากเลยนะ เงินเขาให้เอาไปทำหนัง แค่แกเอาไปเล่นบิตเอาไปเล่นคริปโตเคอเรนซีก็ผิดอยู่แล้วนะ ได้กำไรกลับมา ถ้าเกิดเอากลับมาทำหนังก็อาจจะหยวน คือเอาทุนกลับมาคืน แล้วอย่าเอาส่วนต่างไปใช้ก็เอาก็ไม่ถูกหรอก แต่ก็พอรับได้ ไม่ใช่เอาไปใช้ทั้งหมด แล้ว you เอาไปใช้เงินฟุ่มเฟือยเนี่ย เอาไปซื้อโรลส์รอยเอาไปซื้อเฟอร์รารี่ เอาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงเนี่ย Netflix ยอมไม่ได้ครับ กำลังตั้งท่าว่าจะเอายังไงดีกับคาร์รินช์ปรากฏว่า Netflix ยังไม่ทันตั้งท่าเลยครับ คาร์รินช์ยื่นฟ้อง Netflix ครับ เอ้าทำไมมันกลับตาลปัตรอย่างนั้นล่ะ คาร์รินช์ยื่นฟ้อง Netflix ว่าอะไร ยื่นฟ้องว่าเงินที่ได้รับเป็นสิทธิตามสัญญา เราเซ็นสัญญากันว่า you จะจ่ายเงินให้ I ไปทำหนัง ดังนั้น มึงต้องจ่ายตามที่สัญญา แล้วก็อ้างว่านี่ยังไม่หมดนะ ไอ้ก้อนแรกได้มา ไอ้ก้อนสองสิบเอ็ดล้านบวกลบคูณหารอยู่ยังค้างฉันอยู่อีก สิบสี่ ล้านนะเหมือนมุกตลกนะครับเหมือนมุกตลกที่เขาชอบเล่นกันอ่ะ พี่พี่มีเงินไหม ผมยืมเงินพี่สักพันหนึ่งสิ ไม่มีเลยว่าพันหนึ่งอ่ะ เอาไงดีอะเดือดร้อนมากป่ะ เดือดร้อนมากครับพี่ งั้นพี่มี แปดร้อยอ่ะ ไหวป่ะ เออเอามาก่อนก็ได้ครับ แปดร้อย เท่ากับว่าพี่ยังติดผมอีก สองร้อย นะ นี่มันหนังตลกชัดๆครับ นี่มันมุกตลกเขาเล่นกันในตลกคาเฟ่ แต่ไอ้คาริชเอาเป็นจริง คือ Netflix ให้เงินมา สอง ก้อนแล้ว นั่นยังไม่ cover เงินที่เราสัญญากัน เท่างั้นเท่ากับว่าพี่ยังติดเงินผมอีก สิบสี่ ล้านนะครับ ผลก็คือมึงไม่มีทางชนะหรอกครับ คารินช์แพ้คดี แพ้ไม่พอศาลตัดสินว่าคารินต้องชดใช้ให้กับ Netflix อีกเกือบ แปด ล้านเหรียญสหรัฐครับ แล้วก็ต้องโอนกรรมสิทธิ์ทุกอย่างที่ตัวเองถือเอาไว้ในมือที่เกี่ยวกับ Conquest เนี่ยให้ Netflix เข้าไป เพราะเขาจ้างอยู่ทำนะครับ ผลสุดท้ายก็คือ สิบแปด มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า ครับ คารินช์ถูกจับกุมที่ลอสแอนเจลิส ถูกตั้งข้อหาฉ้อโกง จำคุก ยี่สิบ ปี ฟอกเงิน จำคุก ยี่สิบ ปี ทำธุรกรรมทางการเงินจากทรัพย์สินที่ได้มาจากกิจกรรมผิดกฎหมาย โดนไปอีก ห้า กระทง แต่ละกระทงคุก สิบ ปี ห้า กระทงคูณกันเป็น ห้าสิบ ปี รายละเอียดตามคำฟ้องของ เอฟ บี ไอ นะครับที่มีการเปิดเผยภายหลังจำนวน สิบสอง หน้าเนี่ยเขาบอกว่าคาร์รินช์เอาเงินที่ Netflix โอนให้ที่แกอ้างว่าจะเอาไปทำหนังไปทำซีรีส์ White Horse ที่กลายเป็น Conquest เนี่ยถูกใช้ไปผิดวัตถุประสงค์หมดเลยครับไม่ได้เอาไปถ่ายหนังเลย Netflix โอนเงินให้คาร์รินช์ไปถ่ายซีรีส์ Conquest คาร์รินช์เอาเงินไปใช้อะไร หนึ่ง เอาไปลงทุนในความเสี่ยงสูงเอาไปซื้อคริปโตเอาไปลงทุนในตลาดไอไปเล่นหุ้น สอง คือเอาไปจ่ายหนี้บัตรเครดิต สาม เอาไปจ่ายค่าทนายความฟ้อง Netflix สี่ เอาไปจัดการคดีหย่า ห้า เอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยซื้อโรลส์รอยซ์ซื้อ Ferrari ซื้อเฟอร์นิเจอร์โบราณซื้อที่นอนหมอนมุ้งเครื่องนอนนาฬิกาหรูราคาแพงแล้วก็เอาไปพักโรงแรม Four Seasons แล้วก็เอาไปเช่าที่พักหรูหราราคาแพงอื่นๆอีกมากมายสุดท้ายท้ายสุดข้อกล่าวหาเรื่องการใช้เงินฟุ่มเฟือยที่ เอฟ บี ไอ list ออกมายาวเหยียดศาลพิจารณาแล้วว่าคาร์รินช์ผิดทุกข้อหาครับเขาเรียกว่า convinced on all charges คือมึงผิดทุกประตูเลยคำตัดสินจะออกมากลายเป็นโทษจำคุกกี่ปียึดทรัพย์เท่าไหร่เมษายน ยี่สิบหก นี้เราจะได้ทราบข่าวกันครับใครจะไปคิดครับว่าผู้กำกับอย่างคาร์รินช์หน้าใหม่ณเวลานั้นเปิดตัวด้วย forty-seven Ronin ถือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของผู้กำกับเลือดใหม่ไฟแรงจากสายหนังสั้น sci fiction เป็นการเปิดตัวที่ไม่ดีเลยการเปิดตัวที่ไม่ดีนั้นราวกับว่า forty-seven Ronin มันคือฝันร้ายของผู้กำกับหน้าใหม่ณช่วงเวลานั้นครับจะกลับกลายเป็นว่าความล้มเหลวของ forty-seven Ronin ที่เราคนนอกมองว่ามันเป็นฝันร้ายของผู้กำกับณวันนี้คาร์รินช์มีฝันร้ายที่กลายเป็นจริงที่ใหญ่กว่าเดิมหนักกว่าเดิมและเลวร้ายกว่าเดิมหลายเท่าตัวนะครับและนี่แหละครับเรื่องราวของคาร์รินช์ผมไม่สรุปนะครับว่าคุณควรจะได้อุทาหรณ์อะไรจากเรื่องราวเหล่านี้ผมเชื่อว่ายังไงก็ได้ครับไม่ว่าแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งอย่าทำตัวแบบแกก็แล้วกันนะครับอย่าพยายามคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำผิดอยู่เป็นเรื่องถูกน่าสังเวชนะวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนพบกับเรื่องเบื้องหลังได้ใหม่ทุกวันจันทร์แบบนี้นะครับกับผมจีน Viewfinder ที่ YouTube Scoop Viewfinder แล้วอยากจะฟังเรื่องเบื้องหลังกรณีไหนกดติดตามเอาไว้คอมเมนต์บอกกันเอาไว้เดี๋ยวจัดให้สาแก่ใจแน่นอนวันนี้ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ